20 กว่าปีแล้วกว่าป้าโมนา คือตอนที่ป้าโมนาจะมาน่ะ สามีอะเขาจะมีป้าโมนาคือลูกเขาอายุเกิน 18 แล้วนะคะ อายุเกิน 18 เนาะก็บรรลุนิติภาวะแล้วก็แยกย้ายกันไปนะคะ ต่างคนต่างอยู่นะคะสำหรับสามีป้าโมนาแล้วก็ลูกเขานะคะ พอวันสิ้นเขาไปแล้วนะคะ ป้าโมนาก็ได้สวัสดิการตามกฎหมายของประเทศนี้ก็คือเราอยู่กินกันเกิน3 ปีนะคะแล้วเราอยู่กินกันมาต้อง 8-9 ปีแล้วนะคะนะเราก็คือเหมือนคนคนเดียวกันแล้วนะคะ สวัสดิการทุกอย่างของสามีที่ตุยไปแล้วก็คือของป้าโมนานะคะเนาะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ในที่ทำงานของเขานะคะ ก็เป็นของภรรยานะคะเนาะอันนี้ก็คือสวัสดิการนะคะ สวัสดิการของเราคนเป็นเมียจดทะเบียนสมรสนะคะ มีสิทธิ์ถ้าเรามีสิทธิ์ทุกอย่าง แล้วเอกสารอะไรของป้าโมนาเนี่ยป้าโมนาไม่ได้ไปวิ่งเต้นเร็วนะคะ คือป้าโมนา ปล่อยตามระบบของเขาป้าโมนาไม่ได้วิ่งหาทนายไม่ได้วิ่งหาอะไรแต่ระบบกฎหมายของประเทศเดนมาร์ก เขาจะมาเป็น step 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 เลยนะคะพอหลังสามีเสีย เดือน2 เดือนนะคะ ทาง ศาลเขาก็จะเริ่มดำเนินการ เพราะว่าในช่วงก่อนเดือน2 เดือนน่ะเขารู้ว่าเราเศร้าอยู่ในช่วงที่เศร้า เราต้องทำใจเราต้องดูแลตัวเองก่อน เราต้องไปหาหมอป้าโมนาถึงขนาดไปหาหมอโรคจิตเลยนะคะ เพราะว่า คือหนึ่งถ้าเราได้ไปหาหมอตรงนี้มันจะเป็นอะไรที่ทำให้เราได้ผ่อนคลายนะคะ เราอยู่ต่างประเทศไม่มีใครมานั่งฟังเรื่องของเราตลอดนอกจากหมอนะคะ หมอคือเขาจะช่วยเรานะคะ ช่วยฟังเรื่องของเรานั่นแหละ ก็ไม่มีอะไรมากก็ไปเล่าคือเหมือนเป็นระบายความเศร้าให้เขาฟังนั่นแหละนะคะ แล้วเราก็จะดีขึ้นดีขึ้นเนาะถ้าเราไม่เอาเรื่องของเราไปฝังอยู่ที่ตัวเรามาก และอีกอย่างหนึ่งที่ป้าโมนา ช่วงนั้นที่มีปัญหา คือมีเพื่อนทางโลกออนไลน์นะคะ เพื่อนทางโลกออนไลน์จะคอยฉุด คอยดึงเราคอยเตือนเราป้าโมนาเป็นยังไงบ้างคอยถามนะคะไม่ว่าจะหน้าบ้านหรือหลังบ้าน ป้าโมนาโชคดีที่มีเพื่อนทางโลกออนไลน์คอยปลอบญาติพี่น้องยังปลอบไม่ได้ทุกวันทุกวันเหมือนเพื่อนในโลกออนไลน์ที่ป้าโมนาได้คบได้เจอนะคะ แต่ญาติพี่น้องเราก็คืออยู่ไกลนะคะ บางทีเขาก็ ไม่รู้ว่าเวลาไหนที่เราจะตื่นบางทีเขาตื่นเรานอนเรานอนเขาตื่นนะคะ มันเวลามันไม่ตรงกันก็มีเพื่อนในโลกออนไลน์นี่แหละ ที่อยู่ในต่างประเทศที่คอยช่วยเหลือ คือคอยช่วย ช่วยคุย ช่วยเป็นแรงบันดาลใจหรือช่วย จะมีเพื่อนในโลกออนไลน์นี่แหละ ที่จะคอยบอกว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยเราเอาเรื่องของเพื่อนมาฟัง แต่เพื่อให้เป็นแนวทาง ให้เรารู้ว่าเราจะต้องทำแบบไหน แต่แท้จริงอ่ะกฎหมายของแต่ละประเทศในโซนยุโรปอ่ะมันจะใกล้เคียงกันนะคะ ถึงมันจะใกล้เคียงกัน แต่ แต่มันก็ต้องมีผิดแปลก บางคนมีสัญญาหลังแต่ง บางคนไม่มีสัญญา บางคนอยู่กินกันเดือน 2 เดือนไม่ถึงปี ทำไมเขาไม่ได้อะไรเลย มันจะไม่ได้อะไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สงสัยว่าคุณมาอยู่กันไม่เท่าไหร่ ทำไมผู้ชายตุย มันมีหลาย ๆ อย่างที่เขาต้องสอบ เขาต้องสืบ เขาต้องเสาะนะคะ บางคนก็ได้แค่ ถ้าอยู่กันไม่นานก็จะได้แค่ตั๋วเครื่องบินบินกลับไปเลยนะคะ เขาเหมือน เขาไม่สามารถจัดส่วนแบ่งอะไรของคุณสามีของคุณได้ บางคนสามีเกษียณไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ช่วงที่กินเงินเกษียณ ถ้าคุณได้มาอยู่ช่วงหลังกินเงินเกษียณ คุณก็จะได้ส่วนแบ่งน้อยหน่อยนะคะ แต่ถ้าคนไหนที่มาอยู่กินกันหลายปีนะคะ อยู่ใน คือเหมือนได้มาอยู่แล้วก็ได้ช่วยกันทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้ ส่วนแบ่งให้สมน้ำสมเนื้อ ได้สมน้ำสมเนื้อ ติดไม้ติดมือนะคะเนาะ ก็เป็นกำลังใจสายฝอทุกคนนั่นแหละนะคะ ไม่ว่าจะใครนะคะ ก็เป็นกำลังใจทุกคนนะคะ ถ้ามาอยู่แล้วก็ไม่มีใครอยากมาอยู่แล้วไม่ถึงปี 2 ปีก็ตุยไปอย่างเงี้ย มันก็ไม่โอเคนะคะเนาะ ก็นั่นแหละก็มาเล่ากันฟังนะคะเนาะ ไหลไปเรื่อยเลยนะคะป้าโมนา <coughs> เมื่อเขาถามมาเราก็ตอบไปนะคะ เมื่อถามมาเราก็ตอบไป ป้าโมนาตอบได้ในส่วนที่เป็นที่เราพอตอบได้นะคะ ในเรื่องยกตัวอย่างแค่นั้นนะคะ แต่ละเหตุการณ์เกิดขึ้นต่างกันนะคะ ก็พอเรามาอยู่เรามีโอกาสแล้วเราก็ทำมาหากินนะคะทำงานเก็บเงินเองใช้เงินเองอู้สบายนะคะ เก็บเงินเองใช้เงินเองถ้ารู้จักใช้นะ แต่ป้าโมนากว่าจะรู้จักใช้กว่าจะมีเก็บมีกินนี่ก็โอ้หลายปีอยู่เด้อพี่น้อง 7-8 ปีอยู่